แกงหอยค่ะ แซ่บมาก ผักจ้า ไม่มีตังค์ น้ำพริกน้ำปู สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินอะไร <laughs> อีกแล้ว จำชื่อ เอาหอยนะ แกงหอย เราซื้อมาสองเจ้า เพราะว่าเจ้าหนึ่งมันจะข้นไง อีกเจ้าหนึ่งมันไม่ข้น มันไม่ค่อยข้นนะคะ เจ้าหนึ่งมันข้นมาก มันเป็นแบบข้าวคั่วเยอะ แล้วอีกเจ้าหนึ่งมันไม่ค่อยข้น เราก็เลยซื้อสองเจ้ามารวมกัน แล้วก็ตามด้วยอันนี้ ซี่โครง แซ่บมาก แล้วก็ผัก มีน้ำพริกน้ำปูนิดนึง เนื้อทอดอร่อยมากค่ะ กินอะไรก่อนดี เนื้อทอดอร่อยมากค่ะ ขีดละ 35 เอ้ย ขีดละ 45 แล้วก็หอยแครง ถุงละ 35 มาจุ๊บๆ กันนะคะ อร่อยจัง <laughs> นานๆ ได้กินที นานๆ ได้กินหอยนะคะ ไม้จิ้มฟันมีแต่ว่าไม่อยากใช้ หอยอร่อยมากค่ะ คิดถูกแล้วที่ซื้อมาสองถุงสองเจ้า เพราะว่าถ้าซื้อมาเจ้าเดียวคงไม่พอ หอมแดงที่นี่จะใหญ่มาก เราซื้อที่ตลาดนิดเดียว 20 บาท แต่ว่าแถวบ้านเราอะแม่สรวยอะ มันเป็นแหล่งผลิต พวงหนึ่งอะ 40 บาทเอง เอ้ย 40 หรือ 60 เนี่ย ถูกอะ สวยด้วย กระถินไม่หมดสักที ต้องกินให้หมดแล้ววันเนี้ย เพราะว่ามันเริ่มใบร่วนแล้ว ต้องกินให้หมดแล้ว อร่อย ใครดูดเก่งบ้าง หอยแบบ อร่อยมาก ใช้ปาก เวลากินกับเพื่อน ไม่ใช่แบบนี้นะ แรงกว่านี้ <laughs> พูดเล่น ชะอม กินเลย ชะอมอร่อยมาก เผ็ดอยู่นะ นึกว่าไม่เผ็ด ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่ง ปีละครั้งได้กินแกงหอย ดูดไม่เก่งอะ ไม่ออก ดูดไม่เก่ง ไม่ออก เราจะกินแค่ตรงที่แข็งๆ อะ ที่นิ่มๆ ไม่กิน น่าจะ 100 ตัวแล้ว แต่ตัวใหญ่ๆ ที่หางมันก็น่าอร่อยนะ เขากินกันแบบนี้ปะ เราไม่รู้ว่ากินยังไงอะ แต่เราดูดอย่างเงี้ย หอยหมดแล้ว ดูดเพลินเลยอะ ดูดเพลินมาก ต้องไปซื้ออีกรอบหลัง อร่อยมากเพื่อนๆ ดูดเพลินมากค่ะ อร่อยมาก <laughs> ฆ่าสัตว์ไปกี่ตัว น่าจะ 100 ตัว ผักชีฝรั่ง หอมแดง ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย